เพื่อน
หน่อยก็ตื่นละ ตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ เออเออเออ
บีเนาะมันเย็น
เอาขนมปังมาให้น้องให้ที่กิมเดี๋ยวบ่ให้ลาย
อันนี้มาฮะ
ไปกินยังกับเพื่อนนะ กินอันนี้
น้อยได้ยังลูก ได้ยัง ถั่ว โอ้โหได้มาถั่ว อันนั้นในมือน่ะยังในมือน่ะ
รู้จักได้นะ
ชื่อแน่ได กินได้อยู่บ่ มันกินได้อยู่นี่นะ กินบ่ได้นะ เด็กน้อยกินบ่ได้นะ ยัง อันก็กินบ่ได้นะ เท่าแก่น้อย บ่
ม่วนว่าเบิ่งหนังนะ จบแล้วนะ สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
สบายดีปะลุงแล้ว สบายดีปะลุงก่อน เห็ดดีๆรอๆ
ถูกๆงามๆลูกงามๆงามๆเร็ว
ดีครับบ่น้ำ
ดีครับเร็ว <laughs>
ป่าลุงมาดู ป่าลุง
ดีครับป้าลุง สวัสดีครับป้าลุง เอาดู
เกิน
<laughs> มันเกิน
เกิน กินไอศกรีม
นี่แบบเรา
ครับจึ๊ด
กินบ่ได้นะเอาหน่อยกินบ่ได้
กินไปได้เนาะ
กินบ่ได้ไม่ให้พอกิน เอาหน่อยกินบ่ได้ให้พอเบิด ไม่ให้พอเบิดเลย
มันเคยกินได้แบบนี้
เอากระง่องเลยทำไม
ให้พอเบิดเลย เบิด ให้พอเบิดเลยอันเดียวนี่ โอ้ย หนูจะควม เท่าแก่น้อยเอาไว้อะ พอบ่กินดอก เอาไว้เอาไว้เอาใส่ถุงยางไว้ไว้ ให้แม่เอาไว้ลูก กินข้าวนำกันพี่น้องไอ้แกงปลา
การหน้าที่ให้มันไป ไปดีพี่น้อง มา
แล้วพอได้ไปนั่ง
ออกกับไปนั่ง
ไปถ่ายอยู่ต้องคล้องเลย พอได้หัวไป
มันจะพันบ่
มาจะจังเงินทำไมบ้า
ช่างมาจอดประตูให้
เออมาเสื่อมให้แล้ว เอออะไรยังทางไหนเลย
กินทุกกินมากิน
ไปกินข้าวไหมล่ะ
เอาได้พี่น้องเด้อ
เขาจะนั่งเห็ดก็แย่งเห็ดบ้า
ไปแย่ง
เอาพักแยงเห็ดได้หน่อย
เอาเท้าสลาย
เอาพักแยงเห็ดได้
น้ำสลายป่ะฮะ
ตัวหนึ่ง
สลายน้ำจืดป่ะฮะ เอาเท้าเห็ด
จากน้ำจืดหรือน้ำอะไรอย่างนั้น
สบายดีป่าลุง
สวัสดีอีกรอบนึงเด้อพี่น้อง
ปลาเปิดยังไง
กัน
เพื่อได้ที่จะการไว้เหรอ
แม่ไปเด้อ ไปทุ่งยางมันไว้
เขาคือหมักเราถึงหมักเนาะ
นั่นแหละ
แม่มาเลยเด้อ
เข้ามากินเลยเล็กน้อย
ข่าวกับสลาย
นี่คือผู้เฒ่าอะ
แม่ได้คนไม่น่าเคยเห็นเขากินเขาก็สลายเห็นในติ๊กต็อก
อ่ะก็ลองบอกกินข้าวก็ฉลาดผมดู ลองบอกกิน
ในติ๊กต็อกอ่ะเขากินเขาก็สลาย
กัดสลายก่อนลูกกัดก่อน กัดสลายก่อน
เห็นคือน้อยนั่นเลยเห็นเห็นเบิ่ง
กัดฉลาย
เอาเขาไป
เอาข้าวใส่ข้าวใส่ปาก
มันสิไปจ
สบายดีป่าลุง
เขาเศร้า
ำนี่เออเห็นมันมาแล้วอามั่มไป
กิน
แถบไหม
ข้าวเหนียวสลายบ่
ย้
แซ่บแซ่บแซ่บยำยำยำ
ำไปเอาใส่เป็ด
ก้อนปลาทูคุณ
เออเออมันว่า
มันบ่ฮู้เลย
มาห้ามมากินบ่ เองก็หูตาคว่ำเหมือนกัน
นี่น้อย เป็นซูชิ เอ้า แปะนะ
ซูชิซูชิ ได้บอกถั่วปีมาตำ เลยมันจะน่าบ่หมด
เกี่ยวเขาแล้วเนาะ
บ่ จัน
ขนมวิครับ
ยังไม่สนุกว่ายัง
บ่วิทย์แล้วพายุนั่น แต่ว่ามือผัดร่วมผัดมือที่เกี่ยว
เขาร่วมนี้ก่อน นี่เขาผัด มันติดเนาะ เขาก็แล้วเขาปั่นเขาหวานเขาแหละ
ได้ ได้ก็
เจ้าหาบ่
ถ้าแปะช่วยเนาะ
ก็หา
พายใส่กับคุยพ่อไปเลยค่ะ
พ่อก็ได้แล้ว
ขายข้าวสอง
ได้ยังเหลืออยู่1,000 บาทเลยครับเนื้อขาคุย
เจ้าหา
มัน
เจ้าหาหาเอาหาเขาของวัดของมาหาสอบเขาเบิกมาจะคนถอย
เข้ามา
คนของมา
อืม
เขากินแต่ละอันก่อน
เขาเห็นหน้าอยู่
มันจะมีมันย่างอยู่กินกินให้เบิดก่อน
มาก็มา
ลูกลูกลูก
วันจะทำแบบกอดคอตะโกนอยู่ อย่าง
มันกดเขาเจ้าบ่
จากพ้น มันตกเลยกอดข้อหมดตัวปวดนะ
อืม ว่ามันกอดเขาวะ
พอแล้ว
ย่านที่ไหน
น่าย่านบ่ผม
ย่านแห้งบ่
ไปอยากเกี่ยวขาวอยู่บ่มื้อนี้นะ บ่
เอาหรอกขายอย่างแมวนะ
เออพอได้น้องแมวบ่อืม
มันเต่าให้เหนือบุกจัดแล้ว
เออแม่ได้ลูกบ่แน่ได้จักตัวเนาะ
สอง
ดำดีเลยจะได้เนาะมันน่ะ
มันบ่แม่นอันแมวสามน้ำติ ของเราน่ะ แมวจักสี
แมวยัง จักสีเสือ ถ้าช้ำน้ำมันมีสีดำสีขาวสีแดง
สอง
แมวจากน้ำแมวละ
ได้เต็มโจ
เอาว่ามีแต่สองสีเฮาเบิ่ง
แมวลายเหรอ
ลายตัวละลายนะ
มาหรอกแมวลาย
ช้ำน้ำถูกบ่
ก็ผูนะ สีขาว
อืม
สีส้ม
ยัง
หมกกินแล้ว
เอาไปไว้ที่ไหนเอาไปกินตัวได้สั
มาบวง
มันเมื่อแล้วนี่มันเมื่อแล้วนี่หอมนี่
น้องเนย
แต่ห่อมันบ่มีนะนี่นี่คือกันนั่นแหละอันเดียวกันเลยลูก
ตัวนี้แล้วกินตัวนี้แล้ว อันเดียวกัน
อ๋อได้ บอกกิน
เจ้าใหม่เบอร์ใหม่ กินให้มันเบิดปติพอเก่าอะไร มาหลาคำแพง มันคือกันมันคือกัน
เออกินของมันมึงเด้อ
คือกัน นะเออจะกินนี่
นี่ก็กินจนเบิดสบิแซ่บแท้
มันคือกันอันเดียวกันนี่นะ
ถ้าจะแก้ให้น้องนะ
รับตาไว้เอาลงลงลงรับตาไว้ไอเด็กเขาแก้หายแล้ว
อ่า
เออก็ให้แล้ว
เอ อ
คือกัน
คือกัน
นี่ครับ
แก้ให้ใหม่นี่นี่ก็แก้อยู่ไหนนี่ห้องเป่ามันนี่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 แก้นี่นี่นี่
เอาให้กระดาษเลย
มางามอ่ะ
นี่นี่นี่เห็นบอก
บ่
อันเดียวกันลูกอันเดียวกัน
บอกกิน ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเป็นคนแนวนี้เนาะ
อ่ะ ก็ถูกก่อนคนไหน
อันเดียวกัน
เรียกกันให้หน่อยเอ้ย
กินตัวเก่าเนี่ยให้มันเบิดซะก่อนเถอะเอาตัวใหม่
อืม ยอมเลย
มันอยากลองไปเรื่อยๆอันที่ว่าคือเก่าอยู่บ่ มันสิก่อนเถอะจะไปเลี้ยงบ่คะ
แกหายไหม
เขาไปตามจังลายมันนะว่า
เอ้า
หลายคนเติบแล้ว
ประมาณ หกคนเนาะมานับ
เนี่ยจะติดไปหาเนาะ
เออน่าโทรมาสิ กินกันนะ
เอาคือกันให้ทำไมเอ้ย
มา ขามน้องพยาค่าคนมาก
เอาแกได้แกด้วยทำไมเอ้ย
นี่อ่ะนี่ค่ะ มันคือกันลูก
โห
ไปหา ไม่ต้องแก้เลยเด้อ อันนี้กินบ่เบิดนี่ก็เก่า
แกบ่ได้มือมัน
คนอะไรก็มาอยากแต่ใหม่ๆใช่ปะ
ไปหาไปอีกเด้มัน บ่ ไปปลุกเอามาหา
ตื่นเต้นบ่ละ
คน รอยังยิ้มรอยังหมดตื่นหมดแล้วอ่ะ <laughs> เพราะยัง
ไปยังตั้งว่ามาเสียบ
เอาไปตาม
นึกสาม เจ้าละเขาเพิ่นทุก
กินรถนี่ก่อน
คุณน่าเพิ่นทุกกะที่ของเรา เห็นทุกอะ
นี่จับมาไม่ทำ นึกว่าสิแก้วฮะ
ทำไร
อยู่ได้ทำการเตียง
เออ จะซ้ำสิมือสิเจียวเขาอยาก ไปเจียวสักฝุ่นก่อน หาหกมือฝุ่นตื้อจำเลยจะเจียว กินบ่ได้ยังไงขนมเธอจักคน
มันอันเดียวกันมันผ่าปอดเข้าหามันเบิด
เป็นไง
อาจจะเอาถุงไหม ความคิดของมัน
แค่เธอซะเธอหูจัก มันสงสัยนะ
ถูเลย
มันต้องใช้บ่ มันอันเดียวกันได้
กินได้แกมากินหูได้ เออ อืม
นี่สิค้าก่อนแล้วบ่
ไอ้กินบ่เบิดน่ะกูซื้อมาให้อีกแล้ว กินเบิดบ่ กินหมดอยู่บ่ กินมันหมดเด้อ
อืมอืม
บ่แก้ให้ดอก น้ำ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  เราไปเมียนกันไปเราไปเมียนก่อนแก้ให้แก้ให้แล้ว
อะไรเอ้ย ยังลูก กินยัง
หัวต้มหัวเหลา
เดี๋ยวกินแกงปลาเปล่า
อ้าวจำประจำที่ จำประจำที่เอา จำเรียบร้อยแกงปลาเลย จำให้ดิ
น่าจะจับเลย
คุณจิรออะไรอยู่บ่เลยก็ คือปวดกล้ามแล้ว
แต่บ่ต้องไปเฮ้ยเนาะ
ถือว่าปวดกล้ามอะไร นั่นเตียงแทนเจ้าของบ่วะ
หัวได้เขาเดี๋ยวลงมาค้างนี่
เอออย่าติดเอื้อยออกไป
เห็ดเอื้อยที่ลูก
เออน้อย
หาขอเขาอีกแล้วโอ้ย
เคาะปอกปอกแป๊กแป๊กอีกเลย
เอาอีกบ่แกงเอาสิ พอแล้วจ้ะ
พอละ เดี๋ยวเข้าไปได้ให้มามาสิแกงให้แซ่มาใครจะหุงก็ได้มามา
มันจะพูดมันจะพูดจะจัก
มาเห็ดแกมึงน้อยเอ้ย อย่าเห็ดหมู
มันได้ลูกอยู่เทียงไปเทียงนาซาบ่ ตัวแม่ตัวลายหน่อยนะ
เอานี่เอาแกงให้แล้วนี่เอา
โอ้ยช้องน้ำ ดำขาวๆนะ
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
เอาเงี้ยว
เอาไปใช้ เอาไปใช้บัด
นี่
เอาไว้น้ำมันยังแผ่นหนึงเนาะ
มันมีพี่น้อง โอ้ยยังเกี่ยวอยู่บ่
เรื่องแล้วเดี๋ยวต้องอยู่นั่นแหละเขาไม่ถูกว่ะ
มึงหลายคนอยู่บ่
กินหยัง กินให้มันเบิดเด้อ
อยากแล่ออกไปเลยเนาะ
เขาก็เผาไปหาเงินเพื่อ
โอกาสดีหูบ่ได้เกี่ยวแล้วของจ่างเขา ก็ปั้นเขาลงสิ เขาจะฆ่าแหละบ่ได้เนาะ
อืม
มีแต่เขาแล้วบ่นะ
เขาระเบิดทง เอา
เขานับเขาหากันงามงาม
งามรอปีนึงเขาเลย เขาจะว่าอันแนวระบาย
ลอยไปเขาว่าบ่รู้
อันแนวว่าไหนเด้อเขาจะเรื่องเอา
ไป
บ่ฮัก
แล้วอันนี้มาให้ติ เนาะเขาบ่อย่ามาคอยไปใครเขากินเขาบ่ได้มักฉลายโต
เอามาสิมาใส่ทุกอย่างว่ะ
บ่ให้เอาไว้ ใครสิอยากเนาะเขาบ่มาเขาสิมากิน
ก็ยังให้แม่เพิ่นให้